You know, I need that all the time.
แต่ว่าเผ็ด ตักใส่หมดก่อนเนาะจังว่ากัน
Apple up. She's good for cooking, but
อืม นา
I am.
ก็เป็นทาร์ตที่ทำทาร์ตเนี่ย เป็นการทำงานเปลี่ยนกะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เมื่อวานก่อนไปซื้ออะโวคาโดมา ลูกละ หนึ่งจุดเก้าเก้า เป็นครั้งแรกที่ซื้ออะโวคาโดมาแล้ว รสชาติมันอร่อยเนาะ ไอก็เพิ่งกินอาหารเช้านะตื่นสายมาเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นกินแล้วแหละแต่ว่าเพิ่นเห็นไอกิน <coughs> อะโวคาโดเพิ่นก็เลยมาชิม หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยค่ะเจ็ดสิบเกือบแปดสิบบาทลูกปักใหญ่เลยมาจาก อย่างนะอเมริกาใต้ เราโรยเกลือแล้วด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก Virgin Extra right อร่อยไหม
I put some salt at the bottom.
อือฮึ
They are good.
บรรยากาศข้างนอกวันนี้ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ แต่ว่าไม่มีแดด วันนี้อันนี้ก็เป็นแก้วที่สาม เที่ยงกว่า พ่อใหญ่ยังไม่ได้กินซ้ำอายอายได้กินน้ำเยอะนะวันละเกือบแปดเก้าแก้วแต่พ่อใหญ่ กินน้ำยากขนาด ตอนเย็นตอนนอนเนาะไอเข้าห้องน้ำประมาณสามรอบ เราเข้าห้องน้ำ รอบเดียวนะคะไม่เข้าด้วยซ้ำไปโอเค ไออุ่นอ่า คอมพอตนะคะวันนี้ไอจะทำ พาย พายแอปเปิล แบบง่ายๆนะคะแต่ว่าไม่มีแป้งที่เป็นแป้งพายนะคะเป็นแป้งที่ทำทาร์ต มันก็จะไม่มีหลายๆชั้นนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเหลือจากที่ป้าทำวันนั้นเนาะ โอเคโอ้โหมันหวานมันอร่อยนะทุกคนไอ้ไม่คิดว่าเอ่อ อะไรนะแอปเปิลต้มมันจะอร่อย นี่เป็นทาร์ตเหลือนะคะ มันก็เป็นทาร์ตที่ทำทาร์ตเนี่ยเห็นไหม มันไม่ใช่ทาร์ตที่เราทำพาย มันก็จะไม่ bubble เนาะ วันนี้จะทำเมนูง่ายๆให้พ่อใหญ่แล้วกัน ไก่งวงนี่ต้องมีประจำนะ นี่นะใส่ซอส อันนี้ไอ้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ผสมกับโหระพา แรกๆว่าจะแกงขี้เหล็กนะวันนี้อายอะแต่ไม่รู้ว่าดูก่อนเนาะ กับข้าวเหลือเยอะอยู่ คุณบุญธรรมโอเคไหม looking good อันเนี้ย ทำตรงๆหน่อย straight
You know, I need that all the time. You know that they sell on internet something that which make you.
ไหนดูสิโอ้ย
But it's fine.
แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนภาษาอังกฤษไอมันก็ไม่ได้ perfect หรอกทุกคน แต่ว่ามันก็พูดได้ดีกว่านี้นะ แต่รอบนี้ภาษาอังกฤษไอรีได้แข็งแข็ง แข็งกว่าเก่า หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ภาษามันก็เลยแบบว่า มันไม่ลืมแต่ว่ามันเว้ายากนะแม่ทุกคนไอ้ยังว่าเอ้าไอคือเว้ายากกว่าเก่าพะนะ เออหักเป็น จะทำพายก่อนเนาะวันนี้จะทำพายใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้น่ะ มันจะแข็งนะ มันจะแข็งกว่าไอเห็นพี่ชาวชาวดิสบอกว่าน้องไอใส่แป้งสิโอเค อันนี้มันเป็นแป้งทาร์ตนะทุกคน มันไม่ใช่แป้งพายเนาะ ไม่ได้รอให้เย็นหรอกทำเลยไม่ต้องใส่ไส้เยอะ ช่วงนี้ก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไล่ๆพี่น้อง รู้สึกว่าเจ้าของมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ ความอ้วนก็มันก็จะเริ่มเข้ามา <laughs> เยอะกว่าเดิม อย่างนี้เนาะ โอ้ไส้เป็ดอะทุกคนไส้มันเป็ด ไส้มันเป็ด พายแอปเปิลเป็นแบบไหน ทำแบบหม้ออบลมร้อนแบบง่ายๆเป็นแบบแป้งพายคงจะดีนะทุกคนเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ทำทานแล้วก็มาทำอันนี้ หาเห็ดไปพี่น้องเอ้ย แป้งอันนี้มันถูกนะ แผ่นละหนึ่งยูโร สองยูโร สอง สามยูโร แพงสุด สองจุดแปด แค่นั้นเลยค่ะ ไอทำไมเด้พ่อใหญ่เอ้ยสวะ เอาออกมาใหม่ กำลังจะเอาไปอบแล้วนะ แต่ว่าลืมทาไข่ ทาไข่ก่อน เพื่อสีสัน ไปค่ะ อันนี้เราก็ตักใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะ เก็บได้เป็นเดือนนะทุกคน เก็บไว้กินกับเอ่ออะไรนะ ขนมปัง โยเกิร์ตหรืออะไรอย่างนี้ อร่อยค่ะ ผู้ใดมีแบบแอปเปิลหลายๆลองทำดู แต่ก่อนไอ้ก็ไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าพออยากไปบอกว่าแม่ฉันเคยทำไอ้ก็เลยไปเบิ่งสูตรอยู่ใน เอ่ออินเทอร์เน็ตก็เออ ง่ายดี ก็เลยทำ แล้วก็ทำตลอดป้าก็บอกว่ามันอร่อย เดี๋ยวจะต้มขวดโหลอีกหนึ่งอันนะ คิดว่ามันพอ ต้มขวดก่อนเนาะ <laughs> แล้วจะต้มสปาเกตตี้ แต่อันนี้ไม่มียางนะทุกคน ต้มก่อนนะไอ้ดองเห็ดไว้นะคะ ก่อนก็จะมีน้ำมัน ต้มเสร็จแล้วเราก็มาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ล้างให้มันสะอาดสะอาด ไอ้ดองน้ำมันเอ่อเห็ดนะคะ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมัน แล้วก็มาต้มอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสะอาด เราก็สามารถเอาไปถนอมอาหารได้เลย ไปซื้อยางต่างหากก็ได้ด้วยจ้ะ ยางมันนะแม่ ยางสีส้ม เพราะว่ายางอันเก่ามันดำแล้วเนาะ อืม น่าอร่อยอยู่นะ พายแอปเปิลของเรา ไปอ้างพ่อใหญ่ก่อนนะคะ มา
This is nice.
พายแอปเปิล พายยะ
Pineapple. Yeah. Apple. Up. The bottom is open.
ฮอตนะ
Yeah. Yeah, it's good.
เราชอบ ชอบก็กินเลยจ้า เหลือ ใช้น้ำมันขวดใหม่ ขวดบนล่ม น้ำมันที่นี่ถูกนะคะทุกคน ขวดใหญ่อย่างเงี้ย แค่เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปดยูโรสองร้อย ถ้าบ้านเราใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่จะสี่ห้าร้อยเลยเหรอ นำเข้ามันเลยแพงหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ ยานหลายอยู่ด้วยนี่เด้อ วันนี้เราใส่เป็นซอสเอ่ออะไรลืม แล้วก็เอาโปรตีนจากทูน่านะคะทุกคน เพราะจริงๆอ่ะเมนูนี้กินแค่มันก็ได้ไม่ต้องใส่ซอสเนาะ ก็อร่อยนะ แต่ว่าไอเอามาใส่เพราะว่าอยากให้เราได้โปรตีนจากปลา เสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าเมนูอะไร ไม่ตั้ง เสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอย่างด้วยจ้ะ ใส่ทูน่า หอมค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ Ready. สวัสดีพี่น้องจ้าด้วยสิ
Sawasdee krap Phi Nong Chan. Very nice food today. Mm. Excellent. Excellent, excellent. Mm. I don't know if Italian have such a beautiful food. This is uh, exactly the level of Italian cuisine. She is good for cooking, my God. Hmm. I must say that uh, I am well treated here, my God.
เจมบงเจมบง
Mm.
เจมบง
My God. She made an excellent meal for me.
<laughs> Only me. I am I'm well treated.
พี่น้องจ้า you don't have food like that พี่น้องเอ้ยพี่น้องบ่มี food แบบนี้พี่น้องบอกว่าโอ้ยค่อยจับปลาแดกแซ่บกว่านี้เออจ้าสิว่าละ
And this and tart and pie and whatever. Mm.
Tu veux encore?
Non,
Ça va?
ça va.
C'est ça? Ça va comme ça?
C'est très bien.
C'est bien?
Mm.
Ok.
Très bon. Excellent. We we are better cooking ourselves, huh? Because uh, when we eat outside,
Not yummy. Mm-hmm. This.
I take only this piece because mm, delicious. Perfect. Chaud, but not too chaud.
What you prefer?
Mm.
La? Oh.
Different. But this is good also. In French we call that chausson aux pommes.
อันนี้ไอ้เปิดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในมันเป็นแบบห่มๆอืมอืม
Mm, it's good. Very good.
Sour. <laughs> Uh, you eat?
Mm.
Huh? You eat?
Too good. Yeah. Too good. Excellent dessert. Thank you for watching that video, Pinangsha. <laughs> See you soon. Bye bye.
นี้ไอจะผัดมาม่าใส่ผักที่ไปหามานะคะเนี่ยผัก อันนี้เป็นผักหูแมวเนาะจะไปต้มก่อนนะคะอันนี้เป็นผักคะน้าไดโนเสาร์เนาะจะหั่นๆแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่หมูด้วย เห็ดด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนผัดมาม่าใส่ผักป่าของเรา ผัดนานไปหน่อยเนาะเพราะว่ามัน กระทะมันน้อยแล้วมันปีนบ่ได้พี่น้องเลย รีบกินนะคะเพราะว่าจะพาพ่อใหญ่เราไปไปรษณีย์เนาะไปรษณีย์มันปิดไวได้จ้าอยู่นี่นะ สามโมงครึ่งก็ปิดแล้วนี่สองโมงจะสามโมงแล้วแล้วก็ต้องแบบฟ้าวกินพี่น้อง เอาตักใส่หมดก่อนเนาะจังว่ากัน จังว่ากันพี่ผักป่าของเรา กินง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยชีวิตสาวสกล สาวสกลคนโก้เสร็จแล้วค่ะผัดมาม่าใส่เห็ดหมูผักป่า กินนะคะฟาพาพ่อใหญ่เพื่อนไปไปรษณีย์พี่น้อง อืม ไม่ต้องถามว่า เหลือไหม เบิกจังหุ่น ผู้ใหญ่สมบูรณ์ อันนี้เป็นผักหูแมว อืมแบบ ขนาดว่าขาดน้ำมันหอยยังแซ่บปะเนี่ยใส่พริกสามเม็ดนะคะแต่ว่าเผ็ด แซ่บหย่อนผัก หมูติดมันนิดนึง เป็นช่วง เป็นกระดูกทีโบน จักโมงล่ะ ทันอยู่ บ่ายสามเดี๋ยวสามนาที อายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า นัดคือนัดอะนะเวลาไอซิเป๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆคนนะจ๊ะเพิ่นบอกว่าน้องอายเอ้ยเจ้ากินหยังเจ้าก็เป็นตาแซ่บเนาะแซ่บอีหลีพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายแหละแถมยังกินเป็นคนเป็นคนกินแซ่บนะ
It smells good here. Some people are eating good food. Huh? Pet. Pet, pet, pet.
Are you okay?
Looks good, huh?
Yeah. ขนาดว่าใส่พริกสามเม็ดฝรั่งก็ยังอาจิวอาจิวตัวฟัว You are cold?
No, no, no. Outside it's cool. In the small.
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนการทำงาน เปลี่ยนกะ คนไทยกินฝรั่งทำงาน หมูโปรตีนใครระคายเคืองกับหูแมวอ่ะ ก็ไม่ต้องกินนะคะ หรือว่านำไปต้มก่อนทำอาหาร มันก็จะ work กว่าฝรั่งชิวกินไปกินมาภาษีเมดนะพี่น้อง ไปก็เด้อเสเด้อสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย